การประกวด Mister Landscape ปีนี้ สวัสดีค่ะน้องกายเอาความรู้สึกก่อนวันนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็มีแอบเสียใจเล็กๆครับผม แต่ว่าก็ภูมิใจนะครับที่ได้รางวัลนี้ครับผม
อืม
กรรมการตัดสินได้ถูกต้องแล้วครับผม ผมมีจุดผิดพลาด อาจจะเยอะครับผมก็เลยได้รางวัลนี้มาที่1ที่2ที่3ที่4สมควรแล้วครับผม
ภารกิจแรกหลังจากที่ได้รับรางวัลตรงนี้แล้วทำอะไรฮะ
ทำตัวปกติครับผมไม่ซึ่งปกติผมก็
อืม
รักษาธรรมชาติอยู่แล้วครับผม
อืมอืม
คุณแม่ปลูกฝังผมตั้งแต่เด็กว่าเจอขยะแบบเนี้ย ให้เก็บเข้าถังขยะนะ
ได้
เพราะว่ามันก็ช่วยคนละไม้คนละมือช่วยทุกคนพันคนพันชิ้นล้านคนล้านชิ้นครับ
อืม อืม ได้เลยอยากเรียนเชิญเยาวชนให้ออกมาร่วมกันอนุรักษ์โลกใบนี้กัน
ครับผมก็ทุกคนนะครับ ก็ทำเหมือนผมก็ได้ครับ <laughs> เก็บขยะหรือไม่ก็ลดการใช้ถุงพลาสติกเนาะเพราะถุงพลาสติกเนี่ยเป็นมลพิษอย่างหนึ่งของโลกใบนี้เนาะ
อืม
เราเปลี่ยนมาใช้ถุงผ้าแทนก็จะดีกว่าครับ แต่ผมเข้าใจในบางสถานการณ์ที่อาจจะจำเป็นต้องใช้ถุงพลาสติกครับ แล้วก็อาจจะใช้แล้วก็นำมาใช้ใหม่หน่อย หรือไม่ก็ลดการใช้ให้ได้มากที่สุดครับ
อืม ได้เลยอยากฝากถึงรุ่นต่อไปที่จะมีการประกวดในปีนี้ไอปีหน้าว่าต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง
ก็มั่นใจเข้าไว้ครับผม อย่างวันนี้ที่ผมพลาดเรื่องหลักเลยน่าจะเป็นเรื่องหุ่นครับผม
อืม
ผมมีห่วงยางเล็กๆติดฟิตร่างกายกันเยอะๆครับผม แล้วก็อยู่จังหวัดอะไรก็ศึกษาจังหวัดตัวเองดีๆครับผม
ได้ให้คุณผู้ชมฝากติดตามไอจีได้เลย
ฝากติดตาม IG ของน้องกายนะครับผม อ่านยากนิดนึงนะครับก็ตัว G ครับ underscore G underscore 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 G underscore G ครับ
อืม ได้เลยขอบคุณน้องกายว่า
มันจะออกเป็นรูปหน้ายิ้ม
โอเค
นึกออกไหม
ได้ได้
ครับผม
ได้ขอบคุณน้องกายมากค่ะสวัสดีค่ะ